สวัสดีครับ FC ก้องคาสโนวานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ มาเที่ยวชมสนามบั้งไฟเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทีมงานก้องคาสโนวานะครับผม ในช่อง YouTube นะครับก้องคาสโนวาพาจวดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก้องคาสโนวาพาจวดนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็มาเที่ยวชมค่ายบั้งไฟหลายๆค่ายนะครับผม ล้วนแต่เป็นระดับมือหนึ่ง ระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมอช้างสายพิน หนุ่มเมืองคำกุ้งอีสานทองภักดีนะครับ แล้วก็เทพเวลาก็หนุ่มกทมนะครับหลายๆค่ายนะครับผมในเมืองไทยนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก้องกัสโนวาพาจวนนะครับผม ในช่อง YouTube นะครับขอบคุณมากๆครับ ท่อ3นะครับทีมงานพลอยล้อมเพชรนะครับหรือว่าหนุ่มเมืองคำนะครับวันนี้ รอลุ้นครับผม หนุ่มเมืองคำพลอยล้อมเพชร ไปได้นะครับผมบ้างนี้ครับผมทีมงาน พลอยล้อมเพชรนะครับผมหรือว่าหนุ่มเมืองคำนะครับจังหวะสปีดตัวจังหวะแรกถือว่าไปได้นะครับผม สุดยอดของการเดินทางครับวันนี้ครับทีมงานพลอยล้อมเพชรนะครับผม คอลากโยกเบียดทำงานครับ การเดินทางจังหวะแรกถือว่าไปได้นะครับผม ขอโยกเบียดทำงานครับ พลอยล้อมเพชรนะครับ สุดยอดของการเดินทางครับผมทีมงานพลอยล้อมเพชรนะครับผม น้ำหนักหางถือว่าเบานะครับผมมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทีมงานก้องคาสโนว่าพาจ้วนะครับผม ในช่อง YouTube นะครับผมทีมงานพลอยล้อมเพชรหนุ่มเมืองคำ รอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับ น้ำหนักหางก็ถือว่าเบานะครับผมพลอยล้อมเพชรหนุ่มเมืองคำ รอลุ้นที่โชคที่มานครับบ้างนี้ครับ การสับเปลี่ยนตัวถือว่าไปได้ มากน้อยเพียงไรโปรดติดตามพลอยล้อมเพชร งานพลอยล้อมเพชรครับ เอาแล้วบอกเลย ทีมงานพลอยล้อมเพชรครับผมสร้างสรรค์โดยทีมงานหนุ่มเมืองคำครับขนาดท่อ3วันนี้ครับ ของฝากจากอุบลศรีสะเกษครับ บอกเขาที่ล่าพร้อมแล้วบอกเขาพร้อมแล้ว ท่อ3ครับทีมงานพลอยล้อมเพชรครับบอกหนุ่มเมืองคำครับ ตึงแล้วครับผมบ้างนี้พลาดนะครับทีมงานพลอยล้อมเพชรครับ อ่อนแอมากๆครับวันนี้ พลาดแล้วพลาดเลยครับพลอยล้อมเพชรครับวันนี้ครับอ่อนแอมากๆครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับพลอยล้อมเพชรขนาดท่อ3ครับวันนี้ ขอแก้มือในโอกาสต่อไปครับพลอยล้อมเพชรครับวันนี้ครับผมทีมงานหนุ่มเมืองคำครับผมสร้างสรรค์ ไม่สามารถนำเงินเข้า ให้พี่น้องได้นะครับวันนี้แพ้ครับ พลอยล้อมเพชร แก้มือในโอกาสต่อไปครับทีมงานพลอยล้อมเพชรครับหรือว่าหนุ่มเมืองคำครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมก้องคาสโนวาพาจวดนะครับในช่อง YouTube นะครับ